สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ 10 ปีไม่สายที่จะรักกัน ต่อให้นานแค่ไหน คุณก็รอคนคนนั้นได้ จริงไหม หัวใจเต็มเลย แต่หัวใจอยู่ในป่า รอได้ รอมานานแสนนาน อยู่ไกลแค่ไหน ก็ยังเฝ้ามองอยู่ หากเคยสัญญาอะไรเอาไว้ ยังคงจำคำสัญญานั้นได้เสมอ แต่บางครั้งมันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ บางทีเนี่ย กลายเป็นว่าพอใจหรือยอมที่จะทำอะไรที่มันอาจจะผิดไปสักนิดนึงเพื่อความรักนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยจะแนะนำนะคะ อยากให้ทำอะไรที่ถูกต้องเปิดเผยดีกว่า ความรักแน่นอนถ้วยมาเลย และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ จะบอกว่า รอได้จริงๆ รอได้จริงๆ ต่อให้มีคนเข้าหาต่อให้มีคนไล่ลายล้อมมากขนาดไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะรอได้ พร้อมที่จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เสมอ พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะสารภาพ อยากจะสารภาพ หรือถ้ามีคนมาสารภาพคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจรับเหมือนกัน ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยแล้วอาจจะมีการหยุดพักบ้าง เท่านั้นเอง มันก็เป็นการพักเบรกนะคะ ในความสัมพันธ์บางคู่ที่อาจจะไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ มีความเขาเรียกว่าคนึงหา นอนหลับก็ฝันถึง คิดถึง บางครั้งนอนไม่หลับ นั่งร้องไห้คนเดียว ปิดไฟอยู่ในห้องมืดๆ อยู่ในมุมมืดๆ แล้วก็นั่งร้องไห้คนเดียว หรืออยู่ในมุมของตัวเอง คิดถึงอยู่ในมุมของตัวเอง พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะหยิบยื่น พร้อมที่จะรอคอยและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันต่อให้จะมีคนมารายล้อมคุณขนาดไหน ต่อให้คุณมีความสุขสมบูรณ์ขนาดไหน หรือคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยซ้ำไป หรือคนอีกคนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่จริงๆคุณก็ยังคงรอคอยอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหรือไม่ คุณก็อยากจะให้คนคนนั้นรอคอยคุณอยู่ตรงนั้น หรือเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่ตรงนั้นด้วยก็เช่นกันเหมือนกันอย่างที่บอกแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเคยสัญญาอะไรกันมา ต่างคนก็ต่างไม่ลืมสัญญาของตัวเอง พร้อมที่จะอยู่ณที่เดิมและรอคอยกันไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนก็ตามนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้สมหวังพร้อมที่จะฝ่า